สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ก็ วันนี้เรามาดูดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ขอให้ทุกคนได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ อุ๊บ ต้อนรับพลังงานใหม่ๆนะคะ คือการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ ให้ไม่แต่แบบ ความรุ่งเรืองความปังๆเข้ามาในชีวิตนะคะ วันอาทิตย์ ใครสนใจที่จะจองคิวดูดวงนะคะ ทักหาแอดมินได้นะคะ ก็ขอคนที่ไม่เร่งไม่รีบนะคะ เพราะว่าหมอโบก็รับไม่เยอะ ถ้ารีบแนะนำไม่ควรรอนะคะ ส่วนคอร์สไพ่ยิปซีก็ชมรายละเอียดก็ทักมาได้เลยนะคะ สิบท่านแรกลดแบบ สุดๆเลย สิบ สิบท่านแรกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้สำหรับคนที่ใจรักจริงๆนะคะ มา คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เกิดอะไรขึ้น เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเงาเงาหงุดหงิดนะคะ <laughs> แต่ก็แบบหุยก็มีเก้าถ้วยนะ เขาเรียกว่ามันเป็นอารมณ์ของความแบบ อิ่มตัวละค่ะ เออ ประมาณแบบ โอ้โห ดูสิไพ่สวยมาก แต่มันก็มีแบบทุกอย่างเพอร์เฟกต์หมดเลย แต่ก็มีบางอย่างที่แบบ มันทำให้คุณแบบหงุดหงิดได้อะค่ะ กับความ ความเหงาหรือว่าเรื่องเก่าๆนะคะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดได้พอสมควร อืม หรือว่าคิดถึงอดีตหรือเปล่า ไพ่สวยมาก นะคะ มีความสุขความร่ำรวยเกิดขึ้นนะคะ ชาววันอาทิตย์ แต่ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ที่มัน ดีฟดาวน์หน่อยนะคะ อืม โอ้โห ตำแหน่งเดียวกันเลยกับเมื่อกี้ หนึ่งถ้วย Hermit สามเหรียญ อืม โอ้โห ถ้วยมาเยอะมาก อืม เดี๋ยวนะ หนึ่งแปด ว้าว เก้าเก้าเก้า ขึ้นมานะคะ มี Angel Number เหมือนเราเองกำลังแบบ มันเป็นแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็บอกให้คุณพลังงานของการ release อืม คือปลดปล่อย นะคะ ปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ย กับสิ่งที่คุณ <laughs> สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ หลายคนอาจจะ no สน no care หลายคนอาจจะตัดการเชื่อมต่อ นะคะ อืม ในเรื่องของจิตวิญญาณ เหมือนแบบ high self ของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังสะกิดคุณนะคะ เออ ให้คุณแบบสัมผัสถึงนะคะ โดย intuition ของคุณนะ อันนี้คือแบบเป็น message ถึงคุณนะคะ อ่ะ มาต่อกันดีกว่า ชาววันอาทิตย์ หมอโบรู้สึกว่าคุณได้สัมผัสถึงความสุขความเพียบพร้อมนะคะ ที่เกิดขึ้นถ้ายังไม่เกิดนะคะกำลังจะเกิดอีกไม่กี่วันนะคะ มันทำให้คุณแฮปปี้มากนะคะ ทุกอย่างมันแบบบริบูรณ์นะคะ ส่งท้ายปีจบบริบูรณ์ในทุกๆเรื่องเลยอะ่ะ อืม หลายคนกำลังที่จะแบบว่าวางแผนบางอย่างที่เป็นแบบระยะไกลระยะยาวนะคะ กับชีวิตของคุณ อืม ไพ่ก็พลังงานดีนะคะเนี่ย ไม่มีอะไรแย่เลย เอาตรงๆไพ่สวยมากนะคะ ก็มีเฉพาะในเรื่องของแบบ จิตใจที่มันดีฟของคุณเท่านั้นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะแบบว่าสมดุลอารมณ์ของตัวเองได้ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะ นี่ Simple Love ความรักโอเคมากเลยนะในเดือนนี้ ความรักของคุณโอเคมากๆเลย มีสิบถ้วยด้วย มีหนึ่งถ้วยด้วย อืม นะ เอาละค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ถ้าใครที่รอคอยงานอยู่ อาจจะเป็นจังหวะที่คุณแบบ ฉันก็ไม่ บางคนก็พลาดโอกาสอะไรบางอย่างมา ก็ถูกเรียกตัวแหละ แต่ว่าปฏิเสธหรือว่าเงียบอะไรเงี้ย เพราะว่า เลือกได้ยังไม่ถูกใจ เบื่ออยู่ขี้เกียจอยู่ก็มี <laughs> สำหรับบางคนนะคะ ถ้าคุณไม่เลือกงาน ถ้าคุณหางานหรือว่าแม้แต่แอบหางานอ่ะ คุณจะได้ คุณจะได้ถูกแบบนัดให้ไป meeting ไป ตกลงไป meeting ไปคุยไปเจรจา มีโอกาสได้ไป meeting มีโอกาสได้งานนะคะ หาค่ะ ไพ่ขึ้นมาหา ถ้ายังไม่หาหาเลย take action นะคะ อืม เดี๋ยวนะ คนที่ เอ่อ คนที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำเนี่ย หมอบอกว่ามันน่าจะมีจุดอิ่มตัวนะคะ ในเรื่องของความเบื่อ เท่านั้นเอง <laughs> มันมันมีอารมณ์เบื่อเบื่อทุกอย่างมันโอเคนะมันมีเฉพาะแค่แบบฉันเบื่อ มันเซ็งอ่ะเออมันเบื่อ อารมณ์เบื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็มันมีในเรื่องของความแบบ เอ่อจิตใจภายในของเรานั่นเองเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะเพื่อนร่วมงานก็โอเคนะไม่มีอะไรที่แบบ มีแบบผลที่มากระทบร้ายแรงอ่ะนะคะเอาตรงๆดวงคุณดีนะคะดวงคุณดีโดยเฉพาะในเรื่องของความสุขความรักนะคะ อืม ลงลงมาเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ อืมเรื่องของเงิน นะคะแต่ความรักหรือว่าแบบอะไรเนี่ยมาแบบอันดับหนึ่งนะคะความแบบ เติมเต็มความสุขอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะสำหรับคนที่รออ่ารอการแบบปรับเงินเดือนก็อาจจะมีการปรับเงินเดือนมีการตกลงกันในเรื่องของ หน้าที่การหน้าที่แผนกความรับผิดชอบ นะคะ ก็ไม่ถึงก็ไม่รู้ว่าจะได้แบบ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมแต่คุณอย่างน้อยๆคุณจะได้รางวัลนะคะในเรื่องของงานการถูกชมเชยหรืออะไรก็ตามคุณจะได้รางวัล อาจจะเป็นแบบ ได้รับมอบหมายหรือว่าได้รับคำชมนะคะหรือว่าเลื่อน ลำดับขั้นหรือว่าได้เงินเพิ่มก็ได้นะคะ อืม ส่วนในเรื่องของคนที่ทำงานแบบเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือนายตัวเองนี้ก็น่าจะเป็นแบบทุกอย่างโอเคแต่จิตใจเราอาจจะเป็นเหงาๆเซ็งๆเฉยๆอย่างที่บอกไปนั่นแหละ อืมอาจจะมีบางอย่างที่ เอ่อเรารู้สึกว่าช่วงนี้มัน อืม เราขาดการเหมือนเราจะต้องแบบหาข้อมูลนะคะแล้วก็มีการแบบไปมีตติ้ง แล้วก็มีการแบบ นำผลงานนะคะไปเสนอ หรือว่า หาข้อมูลเพิ่มเติมความครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น จังหวะที่ดี นะคะ บอกว่าเหมือนคุณวางแผนระยะยาวในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ อืมซึ่งคุณก็มาถูกทางแล้วด้วยทุกๆแบบสถานะคุณมาถูกทางนะคะคุณเจองานที่ใช่นะ อืม ถ้าคุณสับสนอะไรในใจคุณถามหาคำตอบนะคะถาม intuition ของคุณหรือครูบาอาจารย์ของคุณคุณจะได้คำตอบเลย อืม ดีไม่ดีมา next full moon นะคะ เอ่อ หลายคนก็น่าจะมีคิดถึงความรักที่เป็น long distance แหละ โอเคเราอยู่ในเรื่องของงานนะธุรกิจส่วนตัวก็จะมีโอกาสในเรื่องของการค้าขายหรือโอกาสในเรื่องของผลงานนะคะความครีเอทีฟมีคนสนใจในธุรกิจของคุณหรือว่าอยากมาร่วมงานกับคุณหรือว่า เป็นที่ น่าสนใจมีคนค้นหาแบบเป็นอะไรที่แบบเออน่าเข้าถึงน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีมาก อืม ตัวเราเองอาจจะไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็มีนะคะ เนาะ ส่วนการเงินนะ การเงิน การเงิน มันมีความโชคดีเข้ามานะ เออ หลายทางเลยทีเดียว อาจจะเป็นคนรักให้ อาจจะเป็นธุรกิจคุณ หรือว่าอาจจะเป็นจากแบบว่าเงินแบบเงินประกันนะคะ หรือว่าเงินโบนัสอะไรหลากหลายนะ เออ มันมีมาหลายทาง แต่ถ้าเป็นโชคลาภหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบอาจจะมีโชคก็เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ก็ได้นะ เออ ถ้าเป็นโชคลาภมีเลขมงคลไหม เดี๋ยวนะ มีเลขเก้า เลขสอง เอ่อ เลขเก้า เลขสอง เลขสี่ เออ เลขเก้า เลขสอง เลขสี่ นะคะ อืม การเรียนเหรอ การเรียนนี่ดีมากนะคะ แต่ไม่แบบ ถ้ามันมีบางเรื่องที่จะเป็นผลกระทบก็น่าจะเป็นความเซ็งความเบื่อแหละ หลายคนก็มีปัญหาในเรื่องของความรักอะ่ะ มันเลยเซ็งๆเบื่อๆเฉยๆ หรือว่ามันหงุดหงิดนะคะ อารมณ์แบบ สวิง <laughs> อืมเนาะ การเรียนคุณมาถูกทางแล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ใช้เวลาในการโฟกัสอย่างเต็มที่นะ อืม Spiritual mind communicate ask divine คือมีคำแนะนำมานะคะ นี่แหละที่ถามไปให้คุณนะคะ ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เทวดาประจำตัวของคุณก็ได้สำหรับความช่วยเหลือ แล้วก็ต้องเชื่อในคำตอบนั้นนะ คำตอบนั้นจะมานะคะ อืม มันจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของไอเดีย มันจะมาจากไอเดียหรือมาจากสิ่งที่คุณแบบเห็นในเรื่องของสัญลักษณ์นะคะ ซิมโบลอะไรอย่างเงี้ย to see with the best for you คุณจะต้องเอามาวิเคราะห์เองว่าอะไรดีสำหรับคุณ แต่คุณจะเห็นการ guideline นี้ค่ะ อืม ส่วนหลายคนนะคะ เป็นช่วงแห่งการ learning หลายอย่าง learning spiritual learning กับทักษะในเรื่องของศักยภาพ แล้วก็ learning อะไรที่เกี่ยวกับ self love ด้วยเช่นกัน ดีมากๆนะคะ แต่ที่สำคัญหมอโบมองเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ มันเกิดขึ้นกับคุณ ความอุดมสมบูรณ์ในลักษณะที่คุณจะวางแผนนะคะ ระยะยาว อืม แล้วก็เหมือนแบบ มันเป็นช่วงที่คุณแบบ ใช้ความอดทนกับมัน แล้วคุณจะมีการแบบประสบความสำเร็จในลักษณะที่แบบอุดมสมบูรณ์แบบโอ้โหแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเกินคาดนะคะ มันเกินคาดสิ่งสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าคุณได้รับการ support ด้วย อืม แต่มันมีไพ่แห่งการแบบใช้ talent ใช้พรสวรรค์ของตัวเองถูกทางถูกที่ด้วยนะคะ อืม หลายคนก็เป็นสาย healing หลายคนก็เป็นแบบสายแบบ ธุรกิจสายแบบว่า เฉพาะทางนี้ก็มี อืม อ่ะ ถ้าเป็นความรักนะคะ เห็นเหงาเหงาคนโสดมีคนจะเข้ามา ตอนนี้เขากำลังแอบมองแอบส่องคุณอยู่ คนนี้น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุไฟ เด่นก็จะเป็นชาวราศีสิงห์หรือว่าราศีมีนนะคะ เออ พยายามที่จะติดต่อกับคุณเขาส่องคุณอยู่ ดีไม่ดีคุณรู้ตัวแล้วนะคะ มีคนเข้ามา สำหรับบางท่านนะคะ ที่แบบว่า คุณไปแอบชอบใคร คุณส่องใครอยู่อย่างเงี้ย เอ่อ ควรที่จะเขาเรียกว่า take action นะคะ <laughs> ควรที่จะ take action อืม สำหรับคนที่มีคู่ดีมากเลยบอกไว้เลย อืม มีคู่ สมมติคนที่คุยกันอยู่คุณก็จะมี commitment ถ้าคุณมีคู่คุณก็จะแบบว่า ว้าว มันมีความสุขมากๆเลย ได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบมีแต่ความสุขกับคนที่เรารัก คนในครอบครัวมารวมตัวกันนะคะ เออ เป็น timing ที่ดีมากๆนะคะ ความรักที่แบบว่าเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ย มีบางอย่างที่คุณนะจะต้อง change your focus นะคะ ในเรื่องของความแบบสับสนหงุดหงิด หรือว่าความเซ็งความเบื่อของคุณ ก็คือต้องทำสมาธิหรือว่าถาม divine นี่ของคุณนั่นแหละ อืม มีอะไรอีกเอ่ย สุขภาพไม่มีนะคะ สุขภาพนี้คือไม่มีอะไรเลย มีแต่แบบว่าความเซ็งความหงุดหงิด ระวังโรคซึมเศร้าแล้วกัน อืม อาจจะเป็นโรคแบบผู้หญิงนะคะ โรคผู้หญิงประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่อง normal <laughs> เรื่อง normal เอามาดูว่าสิ่งพิเศษใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว้าว พระพิฆเนศมา สาธุ อารมณ์ดี แฮปปี้แหละ เพราะคุณจะมีแต่เรื่องดีๆ ผลลัพธ์มันดีมากอะ่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน หรือว่าความร่ำรวยระยะยาว ความสุขครอบครัว แล้วก็เจอคู่สร้างคู่สมด้วยค่ะ เลิศ Amazing ความ อารมณ์ดี คู่สร้างคู่สม ตอบแทนบุญคุณนะคะ อาจจะมีใครสักคนมาแบบ ตอบแทนบุญคุณคุณ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณได้แบบตอบแทนผู้มีพระคุณนะคะ อืม ใน timing นี้ แต่มันมีทั้งแบบการให้และการรับเกิดขึ้นด้วยแหละ ดูซิ ความงดงาม ความสุขสุดยอดมากๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ในเดือนนี้ส่งท้ายของคุณแบบความสุข ถ้าได้ของขวัญคุณก็จะได้ของขวัญที่ถูกใจ เออ ของขวัญเนี้ยจะถูกใจคุณแบบว้าว อะไรอย่างเงี้ยเลยแหละ อืม หลายคนก็จะแบบเกี่ยวข้องกับแบบ <laughs> self love นะคะ ของสวยๆงามๆ หรือว่าคุณจะได้แบบ ไม่รู้มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นความสุขนะคะ แล้วมันเป็นความรัก ที่แบบมัน simple มากๆนะคะ แต่มันถูกใจคุณนะคะ แล้วก็คู่สร้างคู่สม ใครที่แบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คือแบบเดือนนี้ดีมากความสัมพันธ์ของคุณ น่าจะเป็นคู่ที่ใช่ เป็นคู่สร้างคู่สม หรือใครที่กำลัง commitment กันอยู่ คนคนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า หายากมาก ต่างชาติก็ได้นะคะ คนคนที่บอกไปเมื่อกี้ อาจจะเป็นคู่รักสายจิตวิญญาณที่แบบ เหมาะสมกับคุณทุกประการนะคะ แล้วแบบดีจนแบบคนอิจฉาน่ะ เอาตรงๆ ดีจนมีแต่คนอิจฉาเราว่างั้นเถอะ อืม จนน้ำมันไส้อะ <laughs> นะ แฮปปี้มากนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่ ถ้าคุณมีบุตรบริวารหรือว่าลูกน้องอ่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ดี มันแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ในเดือนนี้ เนาะ ความงาม ความงดงามเกิดขึ้นนะคะ การที่แบบ คือมันเป็นพลังงานของความสุขส่งท้ายปีจริงๆเลยนะคะ โอเค วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีวันจันทร์ วันจันทร์ วันพุธ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม วันจันทร์ วันพุธ วันอังคารนะคะ จันทร์พุธอังคารเนี้ยสุดยอดมาก อืม ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราไป ทำคลิปส่งส่งท้ายปีแล้วเนาะ เดี๋ยวรอคลิปปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากๆนะคะ ในช่วงเทศกาลนี้นะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่สนใจที่จะลงคอร์สเนี่ย ไพ่ยิปซีนะคะ ปลดล็อก สายจิตวิญญาณ สายกฎแรงดึงดูด สายพัฒนาตัวเองนะคะ คุ้มมากๆนะคะ แบบ ราคานี้แล้วแถมมีแบ่งชำระได้ถึงสี่ครั้งนะคะ <laughs> เรียนจ่ายยันปีหน้าไปเลย อย่างเงี้ยแบ่งแบ่งชำระได้ แล้วก็มีมีทุกอย่างให้เลยนะคะ ทักหาแอดมินเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่ที่นั่งนะที่รับสิทธิพิเศษส่วนลด สิบ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สิบ ท่านแรกนะคะ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดประตูสู่โลกแห่งการพยากรณ์นะคะ สายจิตวิญญาณ หรือว่ากฎของแรงดึงดูด หรือว่าสาย Manifest ทุกท่านนะคะ ใครที่สนใจนะคะ พร้อมหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะคะ กับคอร์สเรียนไพ่ยิปซี ออนไลน์ผ่าน Zoom นะคะ สอนสดนะ ผ่าน Zoom รุ่นที่ สิบเจ็ด นะคะ อืม คลาสนี้จะเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการรู้นะคะ การเรียนรู้การอ่านไพ่ การตีความหมาย นะคะ แบบละเอียด แล้วก็การเชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงพลังงานของไพ่ พลังงานแบบ รอบตัวนะคะ เชื่อมโยง กับจิตวิญญาณ แล้วก็พลังงานรอบตัวของคุณ แล้วก็เสริมสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจ พัฒนาทักษะนะคะ อืม แล้วก็คลาสนี้จะเป็นแบบว่า master นะคะ Exclusive มีแบบว่า detail มีแบบสัญลักษณ์นะคะ ของการอ่านสายจิตวิญญาณเยอะมากๆเลยนะคะ เหมาะกับ New Beginning เลย คุณไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมานะคะ มา มาแบบว่าเริ่มต้นใหม่เลยด้วยกันนะคะ สอนแบบอย่างจริงจังมาก เราจะเรียนทั้งหมด สาม วันนะคะ แล้วก็อีก สอง วัน สอง วันนี้จะเป็น follow up ตรวจการบ้าน แล้วก็สอน extra นะคะ กับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ สาม วันแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบเนื้อหาเต็มๆ บวกกับ เวิร์กช็อป นะคะ สอง วัน ก็จะเป็นแบบ รวมทั้งหมดนะคะ รวมเป็น ห้า วันเต็มๆ เกือบ สามสิบห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ราคา ราคาดีมากๆ สามสิบห้า นี่คือแบบ ยังไม่ได้รวมพักนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าคนที่จะสมัครขอคนจริงใจตั้งใจแล้วก็พร้อมจริงๆกับเวลานะคะ คุณสามารถที่จะเลือกเวลาได้ มีทั้งหมด สอง ห้องให้คุณได้เลือกนะคะ ห้องหนึ่งจะเรียนวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มกราคม ห้องสองจะเรียน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ ตามที่รายละเอียดที่แจ้งนี่แหละ แล้วก็ เรียนเสร็จนะคะ มีใบประกาศนียบัตรให้นะ แล้วก็มีคลิปให้คุณนะคะ ได้ไปแบบทบทวนได้ตลอดชีพเลย แต่หมอโบต้องขอบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ขาย ไม่ขายคลิปนะคะ ถ้าคุณจะ มาลงแล้วไปศึกษาเอง รบกวนว่าไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมาะ เพราะว่าเราเป็นเรียนแบบระบบสอนสดนะคะ ดังนั้นการสอนสดมันก็แน่นอนมันจะมีโต้ตอบ มันจะมีเสียงคนอยู่แล้วในคลิป ดังนั้นไม่เหมาะกับที่เราจะแบบว่ามาซื้อคลิปแล้วไปเรียนเองนะคะ ขอคนที่มีเวลาจริงๆ เมื่อไหร่เมื่อนั้น เอาที่คุณพร้อมนะคะ โอเค วันที่สมัครคุณจะได้อะไรนะคะ คุณจะได้คลิปนะคะ ในการเตรียมตัวปรับพื้นฐาน สาม คลิป ซึ่งจัดทำนะคะ ไม่ได้เอาคลิปเก่าย้อนหลังมาส่งให้ แล้วแจกให้นะคะ คือจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการปรับพื้นฐานให้นะคะ สาม คลิป ได้ไพ่หนึ่งสำรับ ได้เอกสารนะคะ แล้วก็ได้ สร้อยหินมงคล สร้อยแท้นะคะ พลอยตาเหี่ยว รุ่นนี้ครูบาอาจารย์ให้เป็นพลอยตาเหี่ยวนะคะ จะเป็นแบบปกป้องพลังงาน จิตวิญญาณ เข้าสมาธิ แล้วก็ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ โปรโมชั่น สิบ ท่านแรกลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบ ท่านแรกนะ เป็นต้อนรับปีใหม่นะคะ ให้กับทุกคน ขอคนที่ ต้องการที่จะเข้าถึงจริงๆนะคะ มีระบบแบบแบ่งชำระได้ถึงสี่ครั้งเลยนะคะ เพื่อให้คุณได้เข้าถึงนะ ดังนั้นไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบ เออ เป็นเพศไหนวัยไหนอายุเท่าไหร่ไม่จำกัดนะคะ เจนใหม่ๆเยอะมากนะคะ ที่มาเรียนกับหมอโบ ขอแค่คุณแบบใจรักกับสายนี้นะคะ กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวตน แล้วก็พัฒนาด้านจิตวิญญาณของตัวเอง คุณจะนำไปช่วยเหลือผู้คนหรือว่าเป็น ไปเป็นแบบประกอบอาชีพเสริมในอนาคตก็ได้นะคะเนาะ แต่ที่สำคัญคือเราต้องแบบรู้ inner ที่มันละเอียดและก็ลึกซึ้งจริงๆนะคะ ดังนั้นก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ขอคนที่แบบว่า เออ คลื่นเราตรงกันแล้วเราได้มาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมนะคะ เลิฟๆค่ะ